สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด โรมซัดกกต.ดูงานต่างประเทศ หรือเที่ยวกันแน่ ไปกี่ครั้งก็ไม่เห็นจะดีขึ้น 13 เมษายน 2566 นายรังสิมันต์ โรม โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จำนวน 6 คน เดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศ ในขณะที่สถานการณ์ภายในประเทศกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งว่าการศึกษาดูงานต่างๆ ต้องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะช่วงนี้น่ะเป็นช่วงที่ต้องลงมือปฏิบัติ แต่ทางกกต.ใช้โอกาสในการศึกษาดูงานต่างประเทศหลายครั้ง สิ่งที่เราเห็นเราไม่เห็นว่าการเลือกตั้งภายในประเทศมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แสดงให้เห็นว่าการไปศึกษาดูงานที่ผ่านมาและที่กำลังไปในช่วงนี้เป็นการไปศึกษาหรือไปเที่ยวกันแน่ นี่คือสิ่งที่สังคมตั้งคำถามกับกกต.เพราะจากการไปศึกษาดูงานที่ผ่านมาประเทศไทยยังไม่ได้ประโยชน์จากการศึกษาของกกต.ไม่ว่าจะเป็นการรายงานผลแบบเรียลไทม์ การลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าที่สุดท้ายแล้วเว็บก็ล่ม มาจนถึงบัตรเลือกตั้งสำหรับประเทศอื่นๆทั่วโลก จะทำให้เรื่องของการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายแก่ประชาชน แต่กกต.ก็ทำให้มันยาก จะเห็นว่ากกต.คือนักเรียนที่กำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์ เราเห็นว่าเขาสอบตก ความกังวลใจคือเป็นการจงใจสอบตกหรือไม่ นี่คงเป็นสิ่งที่สังคมเองอยากจะรู้จากกกต.เช่นกัน นายรังสิมันต์ โรมมีกล่าวต่ออีกว่ากกต.มีหน้าที่ทำให้เว็บไซต์สามารถใช้งานได้จนถึงนาทีสุดท้ายตามที่กกต.ประกาศไว้ การที่เว็บล่มนั้นจะมาโทษประชาชนไม่ได้ดังนั้นกกต.มีความรับผิดชอบแน่นอน การที่ประชาชนไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้ เพราะกกต.ไม่ให้ลงทะเบียน แน่นอนว่าอาจจะเกิดการฟ้องร้องหรือดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งต้องไปศึกษาว่ามีช่องทางอย่างไร ที่สุดแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่การโทษประชาชน อย่างวันที่ 12 เมษายน และ 13 เมษายน ที่ตนได้ลงพื้นที่ มีพี่น้องประชาชนเดินมาบอกกับตนว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าได้ เพราะเว็บไซต์การลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านั้นล่ม ซึ่ง 14 พฤษภาคม ก็ไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ เนื่องจากมีภาระค่าใช้จ่ายสูง นี่คือสิ่งที่กกต.ควรจะมีหัวใจและฟังสิ่งที่ประชาชนต้องการ ตนเชื่อว่าจำนวนตัวเลขของคนที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ความแตกต่างหรือผลแพ้ชนะได้ในหลายพื้นที่ด้วยซ้ำ ความคืบหน้าล่าสุด เมินประยุทธ์ ดี้นิติพงศ์ประกาศชัดรอบนี้เลือกภูมิใจไทย ชมจัดการกับโควิดได้ดี 13 เมษายน 2566 ดี้นิติพงษ์ห่อนาค ศิลปินนักแต่งเพลง โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกตั้ง 2566 ที่กำลังจะมาถึง โดยมีใจความดังนี้ หลายวันมานี้ ฉันขับรถไปหลายแห่ง ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลหลายจังหวัด ได้เห็นโดยไม่ต้องสังเกตว่าไม่มีต้นไม้หรือเสาไฟใดริมถนนที่เหงาเดียวดาย ล้วนมีคู่รักเป็นป้ายโฆษณาหาเสียงเสียทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าคู่รักเสาไฟกับป้ายหาเสียงจะมีเวลาอันสั้นนัก จากนี้เดือนเศษๆเสาไฟก็ต้องยืนเดียวดาย ป้ายหาเสียงก็จะจากไปเป็นอะไรสักอย่างตามแต่จะมีประโยชน์ ช่วงนี้ฉันเลยค่อนข้างถือว่าเพลิดเพลินกับป้ายหาเสียงทั่วเมือง แม้ว่าจะเวียนหัวเพราะว่ามันลายตาไปหมด แต่ก็ยินดีที่ทุกพรรคทุกคนเล่นในเกมเดียวกัน สนามเดียวกัน กติกาเดียวกันหมด เลิกเพ้อเจ้อเรื่องเผด็จการประชาธิปไตยอะไรนั่นได้แล้ว นึกขึ้นได้ว่าเมื่อครั้งที่แล้วน่ะ ตอบคำถามแรกของเพื่อนที่ถามว่าสนใจอยากได้เป็นนายกคนที่ 30 ถึงเวลานั้น และเวลานี้ฉันตอบว่าฉันจับตาไปที่คุณพี่หนูอนุทินชาญวีรกูล ด้วยเหตุผลและความรู้สึกที่อธิบายไปแล้ว เมื่อสถานะสักเดือนก่อน รักหนูเสียดายตู่ เป็นนายก2คนเลยได้ไหมวะจ๊ะ แบ่งกันจะได้ไม่เหนื่อย ฮ่าฮ่าฮ่า คราวนี้จะตอบคำถามว่าชอบพรรคไหนก็แง่ล่ะ เหตุผลหนึ่งที่จับตาอนุทินก็คือพรรคภูมิใจไทยในบรรดาพรรคการเมืองในเมืองไทยหรือทั่วโลกนั้น จะหาที่เนื้อผ้าขาวสะอาดเหมือนเสื้อนักเรียนที่แขวนอยู่ในร้านสมใจนึกบางลำพูนั้นมิได้ การเมืองมันมีโคลนเป็นวัตถุดิบหลักเสมอ จึงทุกพรรคการเมืองนั้น ต้องเป็นสีขาว สีเทา สีหม่นแตกต่างกันไปถึงเกือบดำทั้งมอมแมม เพราะถูกเขาขว้างโคลนใส่และเพราะขว้างเข้าแล้วกระเด็นใส่ตัวเองพรรคการเมืองใหม่ๆหลายพรรคขนาดยังไม่เปิดแถลงข่าวก็สีเทาหนักมาตั้งแต่ต้น ทำไมภูมิใจไทยฉันรู้สึกว่าพรรคนี้น่ะไม่ค่อยเสียกริยาเป็นฝ่ายบริหารมาก็เห็นผลงานชัดโดยเฉพาะสาธารณสุขซึ่งได้รับชัยชนะจากการสู้กับโควิดสถานการณ์นี้มาส่งคะแนนให้ภูมิใจไทยมากพูดแล้วน่ะทำเป็นสโลแกนที่ไม่ได้อวดเกินจริงแล้วเรื่องราวผู้คนภายในพรรคก็ไม่มอมแมมหรือโฉงฉางเหมือนพรรคอื่นๆเอาว่าพอคบได้ความคืบหน้าล่าสุดเจ๊เบียบขึ้นเวทีนครพนมลั่นแค่เสื้อแดงไม่พอตั้งทีมเกงแดงเพิ่มหนุนเพื่อไทย 11 เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดนครพนมบรรยากาศสนามการเมืองนับถอยหลังก่อนวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนับวันยิ่งเข้มข้นขึ้นโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยต่างเร่งลงพื้นที่เวทีปราศัยหาเสียงวันต่อวันทั้งเวทีใหญ่เวทีย่อย เนื่องจากเจอคู่แข่งพรรคใหญ่สำคัญทั้งพรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทยถือเป็นฝ่ายรัฐบาลและพรรครัฐบาลนั้นที่มีทั้งอำนาจและบารมีเก่า นอกจากนี้ยังมีนายสหายแสงนายสุภชัยโพสุหรือขู่แก้วผู้สมัครสสเขต2เบอร์3พรรคภูมิใจไทย ที่ยอมข้ามเขตจากเดิมแชมป์เขต1มาลงสมัครเขต2หวังล้มแชมป์เก่า4สมัยแกนนำสำคัญของพรรคเพื่อไทยคือดร.มานพเจริญศรีผู้สมัครสสเขต2เบอร์2พรรคเพื่อไทยทั้งนี้สหายแสงประกาศดับฝันแลนสไลด์แถมยังส่งภรรยาคือนางภูนสุขโพสุ เขต2เบอร์5พรรคภูมิใจไทยแทนหวังสร้างฐานการเมืองทั้งระดับชาติรวมไปถึงระดับท้องถิ่นเนื่องจากมีลูกสาวคือนางสาวสุภานีโพสุหรือนายกขวัญเป็นนายกอบจ.นครพนมที่มีฐานคะแนนทั้ง12อำเภอจาก4เขตเลือกตั้งทำให้พรรคเพื่อไทยเจอศึกหนักรอบด้านซึ่งล่าสุดทางพรรคเพื่อไทยได้ส่งแกนนำคนสำคัญประกอบด้วยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีหลายสมัยพร้อมด้วยภรรยานางระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์หรือเจ๊เบียบแกนนำคนเสื้อแดงนายอดิศรเพียงเกตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีนายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์อดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นนายอรรถสิทธิ์วงเล็บคันคาย ทรัพย์สิทธิ์อดีตสสนครพนมพรรคเพื่อไทยแชมป์7สมัยสมาชิกบ้านเลขที่111พรรคไทยรักไทยรวมถึงแกนนำพรรคเพื่อไทยเดินสายปราศัยเชิงรุกในพื้นที่อำเภอนาแกอำเภอวังยางอำเภอป่าปากและอำเภอเมืองนครพนมเพื่อเปิดตัวสนับสนุนทนายณพศกรทรัพย์สิทธิ์เป็นผู้สมัครสสเขต4เบอร์1พรรคเพื่อไทยและสนับสนุนนายสมานเหล่าเกียรติอดีตสวนครพนมผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อในพรรคเพื่อไทยพร้อมปราศัยชูนโยบายแนวทางการแก้ปัญหาความยากจนและปลุกระดมประชาชนใช้อำนาจประชาธิปไตยเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลล้มล้างระบอบ อนาธิปไตยเนื่องจาก8ปีที่ผ่านมาถือเป็นบทพิสูจน์ว่ารัฐบาลจากการรัฐประหารไม่สามารถบริหารประเทศได้จึงต้องเดินสายหาเสียงเชิงรุกเพื่อสร้างแลนสไลด์ปิดสวิตช์สว250เสียงที่มาจากเผด็จการความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยก้าวไกลร่วมรำลึกสลายการชุมนุมเดือด 10 เมษายน ที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาคม คณะประชาชนทวงคืนความยุติธรรม 2553 นำโดยนางธิดาถาวรเศรษฐ์พร้อมด้วยนายเชน ชีวะ อบัญชา นายสามารถ ปุยปัญจะ นายโชคดี ร่มพฤกษ์ และนายแพทย์เหวง โตจิราการ จัดการรำลึก 13 ปี เมษาพฤษภา 2553 โดยมีมวลชนทยอยเข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยบริเวณทางเข้ายังพบกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎรนำโดยนายโชคดี ร่มพฤกษ์ได้มาทำกิจกรรม ร่วมแสดงสดในพื้นที่ นางธิดากล่าวว่าทางกลุ่มคนเสื้อแดงพร้อมสนับสนุนการเคลื่อนไหวของเยาวชน และในอนาคตจะมีการตั้งอะคาเดมี่โดยให้คนเสื้อแดงถอดบทเรียนในการต่อสู้ที่ผ่านมาให้กับทางเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ ส่วนนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นักกิจกรรมอิสระได้กล่าวขอบคุณนางธิดาที่ให้การสนับสนุนในการต่อสู้ของตน โดยหลังจากนี้ตนยืนยันว่าจะยังคงต่อสู้ต่อไป แม้ร่างกายยังคงไม่เต็มร้อยหลังการอดอาหาร นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากพรรคการเมืองทยอยเดินทางเข้ามาร่วมรำลึก อาทิเช่น นายวรัญชัย โชคชนะ ผู้สมัครสสเขต1กรุงเทพพรรคเพื่อชาติ นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นายรังสิมันต์โรม โฆษกและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล นางสาวรัชนกศรีนอก ว่าที่ผู้สมัครสสเขตบางบอนหนองแขมพรรคก้าวไกล